สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ครั้งใหม่ เวนส์เดย์ดูเหมือนเป็นการทดลองสุดบ้าระห่ำนี่ ปล่อยเราออกไปนะ เอ้ยเดี๋ยวนี้ ฉันจะจัดการพวกแก เวนส์เดย์ดูสิ มีแม่กุญแจตั้งกี่อัน เราไม่มีทางไขได้ อย่าเพิ่งตกใจนะ อะไรกันเนี่ย มันคืออะไรอะ ดีมาก ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไร ต้องจ่ายลูกโป่งใช่ไหม เจ๋ง บางทีเราอาจจัดปาร์ตี้ก็ได้นะ เอาช่างเธอไว้ครั้งหน้า โอ้ หมวกกันน็อกสุดเท่ เธอชอบไหมล่ะ ดูสิ มันบ้ามาก โอ้อาจจะน่ากลัวด้วย ไม่น่ากลัวแต่ตลก เจาะลูกโป่งก่อนสิ โอ้แน่นอน ไม่นะ ในนี้มีไข่ดิบอยู่อะ แย่ ตลกจริงๆ อี ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ขอให้ฉันโชคดี โอ้ย แย่ที่สุด นี่มันตลกมากฮะ น่าจะได้เห็นตัวเองนะ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ตาเธอ ได้เลย โอ้ในนี้มีแป้ง โอ้ฮัชิว ฮะ ตลกจัง เธอเห็นรหัสไหม ไม่นะ โอ้เดี๋ยวก่อน ฉันมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะ เอาลูกนี้ดีกว่า มาทดสอบสัญชาตญาณของเธอกัน โอ้ย ขนนกที่สดใส ไม่อินิด เธอคิดผิดแล้ว หลีกไป บางทีรหัสอาจอยู่ในนี้ โอ้สนุกจังเลย นั่นอะไรอยู่ที่พื้นน่ะ ไม่ใช่รหัสสำหรับกุญแจเหรอ บ้าไปแล้วเราเจอมัน รีบไปกันเถอะ ฮะ
Okay.
ใช่แล้ว สำเร็จ เราไขที่ล็อกอันแรกได้แล้ว มันคืออะไรเนี่ย โทษทีนะ โอ้ไม่นะ ฉันจะไม่ล้วงมือเข้าไปในนั้น ก็เหมือนทุกครั้ง ฉันต้องทำงานสกปรกด้วยตัวเอง แต่กลิ่นมันหอมหวานชวนให้นึกถึง บางอย่าง
Mm.
อร่อยมาก เวนส์เดย์เธอทำอะไรเนี่ย ฉันกำลังกินนูเทลล่า พระเจ้าอร่อยจัง สมบูรณ์แบบ มือฉันเต็มไปด้วยนูเทลล่า โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกไม่ดี และนี่คือกุญแจที่ล็อกอันที่สอง อีนิด เธอสงบมากนะเวลาที่เธอหมดสตินะ ไปกันเถอะ เอาละเอาละ
Nice.
ต้องลองดู สมบูรณ์แบบไขได้แล้ว นี่สัตว์ประหลาด มันคืออะไรเนี่ย เราอยู่ที่ไหน เอาไม่นะยังติดอยู่ในห้องขัง แต่ครั้งนี้เรามีกล่องอะ เวนส์เดย์เธอทำดีกว่า โอเคฉันพร้อมแล้ว โอ้ ฉันเห็นทุกอย่าง พระเจ้า เธอเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหม หลีกไปเลย ในนี้ต้องมีอะไรที่เจ๋งและก็อร่อยมากๆฉันไม่เข้าใจอ่ะมันคือลูกกวาดหรือว่าเยลลี่กันนะ อ๋อ ไม่เอาแมลง เวนส์เดย์ เธออยู่ที่ไหน นี่ เธอหายไปไหนแล้ว ฉันต้องล้วงมันเข้าไปในกล่องนี้จริงๆเหรอ โอ้ เย่ฉันเจอกุญแจแล้ว เยี่ยมมากฉันเชื่อในตัวเธอนะ ก็ ไขได้แล้วอีกอันหนึ่ง เราเกือบจะเป็นอิสระแล้วล่ะ มันคืออะไรเวนส์เดย์ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เสี่ยงไปเลย แต่ฉันไม่อยากเสี่ยง ครั้งนี้เธอเริ่มก่อนได้ไหม ก็ได้ โอ้ย มันคือฝนลูกกวาด ฉันเกลียดมัน ว้าว ฉันชอบลูกกวาดมากๆเย้ เจ๋งไปเลย นี่ ตาเธอแล้ว มาดูกัน ขอให้เป็นโค้กไม่ก็เอานูเทลล่า อ๋อ อะไรเนี่ย ฉันได้ดินชื้นๆอี มันทั้งขมและก็น่าหยะแหยงอ่ะอ๋อ แถมในนี้ยังมีไส้เดือนไม่นะเอามันออกไป ใจเย็นๆ พวกมันไปแล้ว แต่ว่ามีกุญแจอยู่ตรงนี้
Cool.
ทำได้ดีมากอินิก เย้ ไปกันเถอะ
Let's go!
เอาละเอาละไขกุญแจอันที่4ได้แล้ว ในที่สุด เย้ พร้อมไหม
1, go!
ว้าว โอ้ทั้งเจ๋งและน่าสนใจ
Let's go!
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ อาจมีกุญแจซ่อนอยู่ในนี้ เริ่มจากด้านบนก่อนสิ
Okay.
เอาเลย ว้าว มันคือฟองสบู่ ฉันชอบ สวยจังเลย ไม่ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ไปให้พ้น ก็เปิดประตูต่อไปสิ ได้เลย โอ้ มันคือสีเหรอ หรือว่าคือเลือด โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย ไม่นะ ฉันกลัว ทางนี้ก็มี และนี่คือกุญแจ อ๋อ โอ้เธอนั่นเองเวนสเดย์ ฮะ ก็มาไขอันต่อไปกัน เย้ มันได้ผล โอ้ยไปล้างก่อนดีกว่า ว้าว
Oh my god.
โอ้ ดูสิ หวังว่ามันจะไม่อันตรายนะ เราต้องดื่มเครื่องดื่ม งั้นก็มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบ เย้ เธอเป็นคนแรกแล้ว ก็มาดูกัน โอ้พระเจ้า มันคือเครื่องดื่มปีศาจเผ็ดมากๆ ฉันขอผ่าน เธอดื่มดีกว่า ฉันชอบมาก โอ้ว้าว มันคือเครื่องดื่มผลไม้ที่มีไข่มุก อร่อยจังเลย และก็สุดยอดมากด้วย อร่อยจัง แต่ฉันอาจทำให้เธอผิดหวังนะเวนสเดย์ในนี้ไม่มีกุญแจนะ ไม่จริง แปลว่าฉันต้องดื่มน้ำที่ชั่วร้ายให้หมด
Oh my god.
นี่มันแย่มาก โอ้ย เผ็ดจังเลย ฉันกั้นไม่ไหวแล้ว โทษทีนะ ฉันหยุดมันไม่ได้จริงๆ โอ้ทำยังไงดี เราต้องรีบดับไฟ เดี๋ยวนี้ นี่ไง ฉันทำได้แล้ว เอ๊ะ อินิด เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้สึกถึงกุญแจ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ไปกันเลย เราไม่ไหวแล้ว ฉันอยากอาบน้ำ ฉันมาแล้ว ก็ ไขได้แล้วล่ะ อ๋อ เสียงระเบิดอีกครั้งหนึ่ง เรามีอะไรเนี่ย
Cool.
โอ้ ชุดทดลองสุดโปรดของฉัน อย่าแตะนะ เดี๋ยวมันจะระเบิด มันคืออะไรอะ ดูเหมือนเป็นคำแนะนำเลยอะ เวนสเดย์เธออาจจะแก้ปัญหาได้นะ ไม่ต้องห่วง ถึงเวลาของการทดลองครั้งใหม่ ฉันต้องการความเงียบเพื่อตั้งสมาธิ
Awesome!
มาดูกัน
Okay.
ดูเหมือนหลอดที่ใช่ ขอน้ำตาแม่มด และน้ำมูกกอบลิน เอามาจากไหนอะ ฮะเป็นเป็ดได้ปะ เอาน้ำมูกกอบลินนั่นคืออะไร อ๋อฉันไม่รู้สิ ป๊อปปิดได้ไหม ไม่ใช่อันนี้ นี่ก็ไม่ใช่ เฮ้ย ฉันไม่ได้บอกว่ากล้วย นี่ไง ว้าวอ๋อ ฉันก็ชอบกอบลินนะลืมไปได้ยังไงเนี่ย ส่วนผสมต่อไป โอ้แม่เจ้า ไม่นะ เธอดื่มอะไรไปบ้างเนี่ย ยานี้อาจทำให้เธอกลายเป็น โอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วย ต้องอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหน ปล่อยเราออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ นี่พวกแก มันอาจจะได้ผลก็ได้ ลูกกรงออกไป เราเป็นอิสระแล้ว เย้